แล้วก็ว่าเดี๋ยวยายมันอ่ะ
แล้วก็อาบน้ำลูก
เอ้า
ที่ผู้ให้หลวง ไปอาบน้ำ
ไม่อยากอาบอะขี้เกียจอะไม่อาบได้ไหมอะ
อาบไม่อาบไม่ได้สกปรก
ทำไมอะสกปรกหนูก็ทราบอะไม่อาบได้ไหม
ไปอาบน้ำไปโอ้โห
เบียงไม่อยากอาบน้ำมาช่วยด้วยสิ
มาอาบน้ำไป
เดี๋ยวอาบเอง
ไปอุ้มมา
เอาสายยางมาเดี๋ยวอาบเอง
มาอุ้มมา
อืมไม่อยากอาบอะ
อาบน้ำลูกอาบน้ำจะได้สวยๆ
อืมยังขี้เกียจอยู่เลย
เดี๋ยวไปที่ร้านไม่มีใครอยากกินร้านหนูนะถ้าถูกกระปุก
อืม ฮ่านอนยังไม่อิ่มเลยอะอืมไม่อาบได้ไหมขอนอนต่ออีกบึดหนึ่งได้ไหมยาย
ไม่ไปอาบน้ำ
ไม่อาบน้ำได้ไหมจ๊ะ
ไม่อาบน้ำก็ไปนอนกับหมาอย่าไปนอนกับคน
เอาหนูก็นอนกับหมาทุกวันนี่
นอนกับหมาวัดนู่น
อืมเทอะไรอ่ะ
เทน้ำเย็นให้เขา
เทได้ทำไมอ่ะ
ให้เขาสวย
เฮ้ยพี่เจ้าสวยทำไมอ่ะเราขอกินได้ไหมขอกินจากปากได้ไหมโอ้ยปวดมึงเอ้ยมึงแล้วเล่นแล้วเล่น กินในถ้วยนี่แหละ อืมน่ะชวนเราไปอาบน้ำแล้วก็เปิดนั่นเปิดนี่ตู้ยงตู้เย็น
ไปไปอาบน้ำไปลูกไปจะได้สวยๆไป
ไม่ขี้เกียจอะไม่อยากอาบอะ
เดี๋ยว FC ไม่รักนะ ไปเปิดร้านนะตัวเหม็น
อาบอยู่ไหนอะอาบอยู่ไหน
ไอริน
ไอลิน
เจอกันแล้ว
ไอลินอาบน้ำไหม
เจอกันแล้วเพื่อนรัก
ไอลินไปอาบน้ำกับเราไหมทำไมอะทำไมไม่ไปอาบน้ำเหรอไอลิน ทำไมไอลินไม่อาบน้ำอะไอลินมาจากไหนอะพ่อแม่ไอลินอยู่ไหนอะทำไมพ่อแม่ไม่มาไอตัวเล็กทำไมไม่ไปอาบน้ำยายอาบน้ำตรงไหนยายสรุปอาบน้ำไหมเนี่ย
อาบเอาเชือกก่อน
เอาเสื้อไหนอะ
เชือกจูง
เนี่ยมาเรียกเรา ไอลิน ไอลินอาบน้ำบ้างไหมเนี่ย
อย่าพูดมากนะว่า
โอ้เพิ่งตื่นเนาะ
กูอยากให้พี่น้องเห็นหลังกล้องคือกูเห็นเด้
ปานแผ่นดินไหวหัวใจของอ้ายไหวสั่นใจแยกจากกัน
คือเหลืองแถว
ฮะ
คือเหลืองแถว
โอ้กูนอนมึงตื่นนะเก่ง
แถวมึงน่ะ
บักฮานี่
ยายเร็วๆจะไหลโอ้กำลังนอนชวนออกมาไม่ได้อาบน้ำสักที
อ่ะอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่อาบแล้วไม่เอาไม่เอาไม่อาบแล้วไม่อาบแล้ว ไม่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 อาบหรอก
ไอ้นี่จับไอ้นี่จับไว้
ลีลายายอ่ะเฮ้ยอย่าจับไม่เอาอะไรบ้างโอ้ไม่อยากอาบเลย
มา
อาบก็อาบวะโดนจารุน
ไม่อาบไม่ได้ตัวไม่สวย
ทำไมอ่ะทำไมไม่อาบไม่ได้เหรอ
ไม่อาบเพราะตัวเหม็น
มินแล้วไงไม่หลายใจก็แล้วกัน อาบตรงไหนเนี่ยทำไมยายเอาแต่ใจยายไม่ฟังหนูบ้างเลยว่าหนูอยากอาบน้ำบ้างไหมอ่ะเดี๋ยวเอาสายยางมาก็ได้ไปแล้วยายไปทำธุระเดี๋ยวหนูอาบเอง ได้ไหม โอ้เรียบร้อย ของไว้แบบนี้เรียบร้อย โดนแบบเดิมเรียบร้อย สนิทเลย อ้าว ก็ต้องอาบน้ำสินะ ไปก็ไม่ได้เอาติดคออ้าวชิบหายแล้วเอ้ยก็ติดไอตัวเล็กช่วยด้วยดิ ตัวเล็กอ้าวเดินผ่านเฉย
นั่นนั่นนั่นหนูไม่อาบลูกหนูไม่อาบยายเหนื่อย
โอ้เบียง
เดียว